สวัสดีครับคุณป้า
ทีมงานเผากุ้ง กุ้งแม่น้ำสดๆ ไม่สดไม่ขาย กินเอง
ดูคนเผากุ้งดิ
โอ้ย สามจานหนึ่งเนาะ ตัดมาหลายๆ ไม่ใช่ห้าจาน
กุ้งเผา
เดี๋ยวเราต้องทำเมนูอบกุ้ง
อบอะไร
อบกุ้งใส่กระทะ
มาไว้ใช้